สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาเที่ยวงานธาตุนะครับ งานธาตุก็ มาเบิ่งคนพี่น้อง แนวกิน โอ้บักพริกเนี่ย พริกดิบข้างนี้ อันนี้ก็เป็นปลาหมึกแห้งพี่น้อง ปลาหมึกแห้ง ไปย่างเบิ่งพี่น้อง ปลาหมึกแห้ง หลายเลย มันเป็นตากล้องให้แม่ โอ้บักม่วงไหมแม่ แม่มันบักม่วงดู อันมีเพลงเนี่ยประกาศนักเด้อพี่น้อง อันมีเพลง
ก็ได้ครับยังไม่ได้หิวกันครับ ตัวนี้38ครับตัวนี้40ครับ
หน่วยแต่ละ สบายดีสวัสดีครับพี่น้องป้าพี่น้องมางานถาดแล้วพี่น้อง มาสิบ่ได้มาก็ได้มาคือเก่า เนาะแม่เนาะที่แรกว่าสิบ่ว่ากันมา <laughs> บ่ได้มาคือเก่า เออ เอา คนพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย
หัวมันใหญ่กว่าว่า
เบิ่งคน หอยแครงไง เบ้อคุณแม่ไหม <laughs>
หัวคนน่ะใหญ่กว่าหมวก
หมวกพี่น้อง ไป ไอ้เราไอ้ซิมเมืองก่อนเอาจังซื้อ เดี๋ยวพูดสาวไอ้ซิมก่อนพี่น้อง
ครึ่งโลก็ได้
ครับ
อ๋อเขาบซิมเขาเคยกิน
เออ <laughs> แย่บ่แม่มากบ่
ครึ่งโลนี่ครึ่งโล
ครึ่งโล120สรุปแล้วคุณแม่หมอนเอาเครื่องโลเด้อพี่น้องเด้อ
มายักษ์ก็คือคนอะไรเนี่ยเกาลัด เกาลัด
เพิ่นเป็นตากล้องให้แม่เพิ่นพี่น้อง ไป <laughs> เพิ่นเป็นตากล้องให้แม่เพิ่น เออ คอยสิถ่ายชีวิตน้องม่อนถ่ายให้แม่เด้อพี่น้อง
นี่ลูกอะไรเนี่ย
ส่วนมากคอยสิเน้นเบิ่งน้องม่อนถ่ายแม่หมอน นี่เป็นโซนอะไรครับ ลูกชิ้นนะพี่น้อง ครับโอ้งามเลยพี่น้อง
ขนม
อันนี้ขนมยังน้อนี่
ชาไทยฟักทองถั่ว เผือก ไข่นี่คือท่านที่ถูก
งั้นขนม
คนหลายหลายเออย่างข้างนี้ ไข่แหนมบ่แดก
อืม
สวยงามสวยงาม
<laughs> ไป พี่น้อง พาสองสาวมาเล่นงานถาดพี่น้อง เอา
สาวหนึ่งไปโรงเรียน
เอา ก็เจ้าจะมาหับเฮาเหรอตีแม่เนี่ย
เอาถ้าเกิดว่า
<laughs> ไปโรงพยาบาล
มีเหตุฉุกเฉิน
เออ
จะไม่ต้องโทรเรียกนะจ้า
เออ พี่น้องก็เจ้ามา รับ ผู้ใดว่าสบายไปเลย อันนี้น่าจะเป็นไฟฟ้าบ่นี่
อันนั้นต้นนั้นเต้นอยู่อะไรบ่หัน
โอ้ <laughs> เออ เอาไปทางไหนละมันโอ้ย แม่เราเบิ่งอันเลขหวยอยู่ <laughs>
เอาลมลมลมก่อน
โอ้ยคัก แม่เบิ่งหวยแน่แม่ข่อยได้เรียกเด็ดนะพี่น้อง <laughs> เอาอย่าออกแค่เออ
แม่มันจะเอารางวัลที่หนึ่ง
<laughs> เออ รวยๆเนาะอันนี้ ขนมพี่น้องเขาบ้านทุเรียน
มะนาว 30 บาท น้ำเปล่า 10 บาท โค้กเย็นเย็น 25 บาท น้ำผึ้งมะนาว 30 บาท
พี่น้อง
น้ำเปล่า 10 บาท
คน
โค้กเย็นเย็น 25 บาท น้ำผึ้งมะนาว 30 บาท น้ำเปล่า 10 บาท โค้กเย็นเย็น 25 บาท น้ำผึ้งมะนาว 30 บาท น้ำเปล่า 10 บาท โค้กเย็นเย็น
เป๋าไป
พี่น้องงานนี่ก็เป็นตะเบิงดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ กระเป๋า
พิเศษเริ่มต้นตั้งแต่ 49 บาท 99 บาท 199 บาท
อ๋อคน หันไปพุ่นกับเป็นธาตุ
พิสูจน์คุณภาพและราคากันได้เลย
เพชรจะซื้อแม่กระเป๋าจ้ะนะ
จะมีเงินบ่
จริงๆถูกจริง
บ่มีแล้วก็ซื้อเองแหละเนาะ
<laughs> พี่น้อง แท้ดีกินซื้อไอ้เนี่ย
ข่อยมีอยู่100 กว่าบาทก็ซื้อน้ำหมดเลยเด้
เออ399พุ่นเด้อพี่น้อง
จ่ายค่ารถเจ้าได้100
เออ
นี่นี่
ใส่เบิ่งดู
ซื้อกระเป๋าไปใส่สตางค์ได้
ใส่
กระเป๋านำโชคนะคะ
มักอันไหน
กระเป๋าสตางค์
อันนี้เนาะ
ชั่นค่ะใส่
200 กว่าบาทนะนี่
คอยผมไม่ได้กดเงินมา มันต้องสแกน
หรือว่าจะใส่สตางค์ก็ได้อะ
มัน259
กระเป๋าเป้เลยค่ะ
ลดได้บ่คะนี่ ลดบ่ได้
99เบิ่งรองเท้าได้แบบ
งามบ่
งามอยู่เลย คู่เท่าไหร่ล่ะ อ๋อ อาหารทะเลก็มีพี่น้อง แซลมอนครับ แซลมอนตะแซ่บของเราอยู่พี่น้อง มีแบบดองแล้วครับ มีแบบดองพร้อมก็มี ทั้งหมดเป็นเสียผ้าพี่น้อง ไอพี่น้องยัง สายอะ มันย่างดีเลยเลยพี่น้อง สายแบบย่างดีเลย โอ้ตะแคมอันนี้เป็น นี่นะแม่เอาไปกิน
นี่แม่ได้ฮะนี่
นี่แม่มาเบิ่งเกิบนี่ เนาะ เพิ่นทาแม่เพิ่นซื้อของพี่น้อง อ๋อ ไป
เอาออกมาจากงาน
แอแล่พี่น้อง เมื่อยแอแล่เลย
ม่วนบ่
ม่วนอยู่ครับเพราะว่าก็คือฮอดสมัย ไปเที่ยวกับหมู่ตะกี้มันก็บ่คือวัยรุ่นเนาะมาเที่ยวช่วงอายุส่ำนี้มันก็แบบวัยผู้ใหญ่ล่ะพี่น้องย่างเบิ่งของขายย่างเบิ่งพาเมียไปซื้อกระโปรงกระเป๋า
คอยเบิดเงินหลายหลาย
เจ้าเงินตัวใดแม่
220
<laughs> มันก็เฮาต่างมาย่างเล่นพี่น้องแบบ
คอยได้เกิบคู่หนึ่ง
ก็บ่ได้จะไปซื้ออีหยังเนาะ
ได้ ได้กุญแจล็อกบ้านอันนึงแค่นั้นแหละ
ก็ได้กุญแจล็อกบ้านนำ
เพราะว่าหน่วยอยู่เฮือนนะโอ้ยน้อยแห้งอะไรหน่วยมันน้อยเพราะยันมันเสีย
มันน้อย เวลา โตผู้มันไปขันกับเฮ็ดยากมันน้อย
พอในพากันออกมาจากอันนั้นนะเด้อพี่น้องออกมาแล้ว บ่ไหวบ่ไหวฮ้อนแห้งอะไร เมื่อยย่างโหบ่ทั่วใจจริงก็อยากย่างเบิดกุศล
สิกินบ่เนี่ยข้าวปุ้นน้ำนัว
กินแล้วถ้ามี
จอดก่อนพี่น้องพักผ่อนมันจะมีหม้องจอดบ่ล่ะนี่
ข้าวปุ้นน้ำนัวปกติก็บ่พลาดนะแถวนี้ เป็นแต่ทางไปพุ่นทางไป
เสียดายบ่มี เสียดายบ่มีโดรนมาบินเบิ่งพี่น้อง
เรนูนคร
ถ้าโดรนบินเบิ่งในงามขนาดใด
มันจะไปทางเรณูนคร ธาตุพนมมุกดาหารนะ เลี้ยวซ้ายเด้อพ่อ สิไปแนวใด
เอา จะไหนเอา เดี๋ยวหาหม่องจอดก่อนยังค่อยตัดสินใจ
เออ เออ เออ
เพราะว่าแดดเนี่ยก็มื้อเช้าน่ะก็คือยังว่ามันยามหนาว
ซั่นก็เลี้ยวซ้ายออกไปก่อน แล้วออกเส้นมุกก่อน
มายามนี้ก็คือยังเป็นยามฮ้อนเลยล่ะบัดนี้พี่น้อง
เอ้า ฝันมันอยากฮ้อนก็ฮ้อนกะทันหันเลยได้อากาศ
สองฤดูเลย
บัดอยากหนาวก็หนาววืดวาดโลด เออ ตกกลางคืนมาก็ลมหัวลมออกแล้วเอาแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เลี้ยงกลายเป็นฤดูหนาวได้บัดนี้
แม่น หนาวเด้
ซ่อนแต่ดอกจานเนี่ยพี่น้อง
ข้อยเห็นแล้วขนมจีน น้ำปลาแดก เห็นแล้วเด้อยู่ฝั่งนู้น
แม่นบ่
เออ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
จะกลับเลยไหม
เออ กลับรถเลย ข้อยเห็นแล้ว
เพราะว่ามันขึ้นชื่ออยู่แล้วเด้นะ
แม่น ข้อยแนมเบิ่งว่าขนมจีน ข้อยแนมเบิ่งป้ายทางลุ่ม น้ำปลาแดกว่าซั่น ห้วย น้ำปลาร้าว่าซั่น
ของแท้แล้วมันว่า
ของแท้แล้วเนาะ
ไปกันครับ
เหมาะเจาะเลยพี่น้องเอ้ย บาดนี้ค่ะ เออ อ่ะ สั้นๆ ก็ลาพ่อแม่พี่น้องซะ ครับ โอเคค่ะ
ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขทุกคน